สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ ใช่ปะ พบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง แถวนี้นะงามอยู่แถวนี้นะ
สบายดีป้าลุง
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 เออ ใครแต่บ่มีเงินเด้อ บัดนี้หมดเลย
เออ บัดตอนมีเงินข่อยบ่หนู
เออ ผู้แล้วถ้ามีผู้แล้วเนาะ
<laughs>
แม่นปะ ก็โอ้ย บ่อยากเว้านะ วิทย์ก็ได้ยังคือเก่าเลยนะ แต่ไคแน่แถวนี้นะ น้อยเดียวนี่แหละ
เป็นดอน
เออ คันไฮ่นี่นะ หัวเพียบ
สบายดีพี่น้อง
สิไปทางใดพี่น้อง พี่น้องว่าเขาสิไปทางใดป้ามื้อนี้
ไปอันเบิ่งอันนี่แหละ แถวโน้นนี่แหละ
แถวโน้น
เจ๊ดำนี่แหละพี่น้อง
เถียงเจ๊ดำปะ
ได้ยินเพิ่นบอกเนาะ
เพิ่นนัดมาเนาะ
เพิ่นนัดมา
แม่นพี่น้อง
จักมีหยังแหน่เฮาก็บ่เห็น
เจ๊ดำนัดแม่น้องดำมา ป้ากับป้านะ เพิ่นบ่ได้เห็นกันเหิง ขนาดเกี่ยวข้าวยังให้มา
ขนาดเกี่ยวข้าวยังให้มา ห่วงใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่ได้ข้าวกับป้า เขาแม่นว่าแนวนี้เนาะ ห้วย
หญ้าบ่เหยียบมันนี่อันนั้นเนาะ
ลก เพิ่นพากันลก ฮวงใหญ่ข้าวนะ งามเนาะ เออ พี่ เหลือเล่า เขาแม่นว่ามันเป็นอะไรหมด
อ๋อ เป็นงูอยู่
บ่ได้ธรรมดาเด้อ ข้าวป้ามื้อนี้ ข้าวเจ๊ดำเบิ่งแน่ ฮวงเป็นเปงหนักขนาดแล้วนี่เนาะ
เฮ้ย อันนี้เนาะ
กอกับกอใหญ่ สองสามกอเต็มกำ
คันแม่นหญ้าบ่เฮ็ดมันนี่ห่วย
ซ้ำสิเอาข้าวบ่ปะ แต่ว่าหญ้าก็บ่ให้เว้าอีก
จับใส่ดอกไปเลยเนาะ
เต็มแล้ว เพื่อเกี่ยวนะสุกพอดี หญ้าก็ได้ ต้องไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นนัดมาหยังเนาะ เป็นหยังเฮ้ย
เฮาก็บอกบ่ทันได้ บ่ทันเห็น
แม่น ขนาดเกี่ยวข้าวให้มาก็ย้อนว่าผู้อยู่เถียงนี่ไปเกี่ยวข้าวซอยเนาะ อันนี้พอผู้ให้ผู้เฮ็ดเวียกมา
สิไปอันกินแล้วแล้วสิไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นว่า
เออเฮ้อ โอ้ บ่คือเด้ ย่านแตน เฮ้ย แตน ออกมา หกกะเล่นเข้าไปเนาะ มาเร็วๆ ย่าง นำหน้าพาทางโดยน้องดำ
ห่วงบ่ใหญ่เนาะเพิ่น
แม่น มาแถวนี้ผัดฮวงน้อย ใหญ่แต่แถวนั้นแหละ
บ่คักเท่าต้นนั้น
เออ อันนั้นเป็นเปงอยู่ แต่บ่คักที่สุดนะ นาเฮากับนาเขาป้านี่พี่น้อง หญ้าเรื่องเรื่องนะ หลายเกิน ดอกเต็มหมดเลย
นะ โน่นๆ บ่เป็นตางาม มันก็ยังม่วงใหญ่เนาะ
มาเด้อ มาเด้
แนวเด้อ แนวเด้
อ ไผอะนะ พ่อน้องมินบ่ เออ พ่อน้องมิน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เถียงพี่น้อง นัดมาก็คือมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
นัดมากินข้าว
นัดมากินข้าว
กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ
พี่น้อง ฮะ
กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเนาะ
สิสั่งบ่
เอาหยังก่อน
สั่งน้ำบ่ โดย โดย โปรดจ้า
เออ ลืม สบายดีพี่น้อง ก็บ่ได้สบายดี
พี่น้อง โทรหาเจ๊กะเหลาหน่อย
อิหยังแนวกินอิหยัง ปิ้งไก่
อันน้ำเคียวบ่
ปิ้งปลา
สบายดีพี่น้อง
สั่งน้ำ
โทรสั่งกลุ่มที่เดียวกัน
แล้วสิซื้อน้ำมันเจ๊กะเหลา
สบายดีพี่น้อง
สิอุดหนุนเจ๊กะเหลาบ่ โดย โดยจ้า
อิ่มแล้ว
โดย โดยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
เอาซ้ำ เอาหกขวด 100 นะ
เอาหกขวด 100 อันเด้ สามขวด 100 บ่
หก
โดยจ้า
ไม่พอ
ตอนนี้สาวจ่อยเพิ่นเว้ากับ FC
ขอบใจหลายๆ เด้อจ้า
น้องดำกำลังโทร
โดย โดย โดย
น้ำแข็งยังอยู่ปะนะ
มีอยู่ ตู้เย็นมีอยู่
ยัง
มีอยู่จ้า มีอยู่ คุณสิพี่น้อง มีอยู่ มี
เอาไก่ปิ้งเฮ้ย
มีอยู่จ้า มีอยู่ มีอยู่
เจ๊เกาเหลาน่ะ น่าสิซื้อซอยเจ๊เกาเหลาน่ะ เอาปิ้งไก่
จ้า ปิ้งไก่มีอยู่จ้า
เอาเด้อ
เจ๊มีอยู่ปิ้งไก่น่ะ
ปิ้งไก่มีอยู่
ไม่ใช่เพจเจ๊เกาเหลา
เขียนกันไปแล้ว
เขามีอยู่เพจเรา
เอามากับน้องสลายนี่ผาดก่อน
เดี๋ยวๆ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเลี้ยงสาวจ่อยน้องดำ
จ้า
คือบ่เห็น
จ้า บ๊ายบายจ้า
เขามีอยู่นะเพจเรา
เดี๋ยวๆ
อ้าว บัดเพิ่นว่าง เพิ่นว่างแล้ว
จอย
เนี่ย บัดนี้เพิ่นสิโอนเงินให้เจ้บ่
ยัน เออ
เงินเฮาก็ยัง 200
แล้วเงินโตเงินโตน่ะ อันนี้อ้ายเราสิเลี้ยง
ลุง ลุง
เราเลี้ยงเฮาเทื่อหนึ่ง
เออ กับผู้เดียวกันแล้ว
หกขวดกับปิ้ง
ไอ้ดำให้น้องกินน้ำ
หกขวดกับปิ้งไก่
ไก่เนาะ พออุดหนุนเลย
เพิ่นให้เอามา
เขาก็ครอบผลละลายเนาะ อ่ะคือว่าใส่คือว่า
เอามา
<laughs>
เมื่อแล้ว
คือหาเถาเพิ่น
เอออย่าเพิ่งโทรฉันนะเราคลิป
โทรหาผัวติเลย
เฮ้ย จิกเรา วาย
<laughs>
อ้าวสารพัด
เราโหลดคลิปอย่าเพิ่งก่อนโว้ย
โทรหาไอ้พง
ส่งหาผัวนะเฮ้ยผัวลงมาส่ง
ขึ้นไปเอาเองเลยซะ
คือไอ้ใช่รถกับมึง
มัน
<laughs> บ่มี
คือปลารถแดง
ไปเอาโลดเจ๊จอย
เออเอาทำไป
ไปปะ
มันชาเจ๊กเราทำนะเหียกิน
<laughs>
มื้อไหนยัง3 ชั่วโมง
จังสิได้กินบ่พะ
น้ำเย็นวะ
ไปปะ
มือไปกับป้ามือเกี่ยวข้าวมือแรกนะ
ไป
เฮ้ย ไปปรุงมันเริ่มมาตามปลาแหละ
<laughs> มาตำผักหุ่ง
เออ เออ
เออแล้วก็ปิ้งไก่ช่องปิ้งของเราสิจ่ายนี่มาให้น้องนิ่มปิ้งหนึ่งเขาก็กิน
เออ ไปได้ปะ
<laughs>
เด้อไอเด้อ
ขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ
ต้องขอบคุณหลายๆเนาะ
ใจอะไรไปปะ
เฮามาถึงที่ถึงเวลา
ถือเวลาลีล้อลงเฮือนถือ
แต่ป้าสิบ่ถือบ่ได้ข้าวสิหมดกล่องหนึง <laughs>
ยังอยู่เขานะ
เออยังแสดงว่ากินเต็มที่
แล้วก็ขึ้นไป เอาผู้แรกเอาไปเกี่ยวเขาอีกพุ่นเนาะ เอาใส่ห้องแม่
คันยานบ่พอก็เอาข้าวมานำก็ได้ดำอยู่เฮือน
คือบ่พายมา
ไปแม่ไปป้ายไหน
แล้วกงมาออกมาไป
มันมีญี่ปุ่นเหรอ
<laughs>
ไปปะ
ก็หอยไปกินนะกงใหม่น่ะ
ว่ายังคนงานยัง3คน
พวกเกี่ยวข่าว
เขาเวิร์ดแล้วนี่นั่นเว้ย
ยังเหลือเบายอดเบาขอด
ไปดำอ่ะ นะว่าลูกท่าน
เอาปิ้งไก่เด้ออย่าเอาปิ้งงูนะไม่อยาก
เออไป
เฮ้ย
เออ
มึงเอาหน้ามึงเน้นหน้ามันนี่เด้อ
มีน้ำโคกเด้อ
อันหน้ามัน อันนี้มันสองขวด
<laughs> ต่อรองกันอยู่พี่น้อง ที่แท้นะเงินใครอยู่เงินบ่ได้จ่ายเองเนาะ มีลุง มีอ้ายใจดีทางฝั่งไทยเพิ่น โทรมาสร้างเลยเพิ่นว่า นั่นแหละแฟนคลับสาวจอยกับน้องดำนั่นแหละ
มาไหมเฮ้ย
อยากน้ำเย็นบ่หรือน้ำหยัง โอ้ย
มันเย็นเลยนะกูนั่นนี่
แม่นบ่อยากน้ำอันนี้บ่จัก
ไว้จ่องเจ้าบ่ จ่องอยู่บ่
แม่น
งาน จากลงมาก็ไม่ต้อง
ร้อยสบายดี
ร้อยลืมสบายดีปะลุง
อะไรป่าลุง
โอ้ยสร้างส่งนี่เด้เนาะ จงใช้แก้กระโปรงออกเลยบ่ได้ใช้เลย
แม่ต่อใส่อันนี้ลงมา แม่ต่อว่าพากลูกนะเฮ้ย
เออ
มันลงมาเพียนบ่
ยังลงมาส่ง
แล้วลุงเราเฮิงบ่เราจังได้มา
ให้จีตลาดเอา
สมพอจังหวะโทร
พี่น้องเอ้ยเป็ดนะกับผู้ผักกับตาลายคือห้องเห็ดสองคนเนาะ
ปวดดิเนาะ
บ่าวอัน
เฮ็ดทั้งหมดได้เฮ้ย
ลิก็น้อง ก็ลูกชายละฮาวานี่หาตู่
เอาเลยไปตัวอย่างที่เนาะ
เออ
มาเบิดขาแล้วนี่น่ะ
เหมือนเขาเข้าใจว่าสิอย่าง
บ่แต่มีนะ
บ่สิย่างอยู่แต่ว่าบ่แล้วแล้วก็พากันพักนั่นแล้ว
นะว่าสิยากนำแล้วว่าจีก็แล้วว่าปบเบิด
มันจังบ่ยากเนาะ
อย่างเที่ยวอย่างเนาะ
หมูก็ย่างเลย
ย่างเขาย่างก่อนนี่
หมูน่ะย่างก่อนตะเวน
แล้วร้อยจอแม่เนี่ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งอีกจักหน่อย บัดเพิ่นมาสิได้หยังมา
กินข้าวลงเกี่ยวข้าวเองนะ
เมื่อกี้ดำกูทับมันอยากทับนะ
มาเลยพี่น้อง ไป 2 ชั่วโมง คนถ่าจนเหย้าห้วย
บ่กี่นั่นอีก
มาเบิ่งเนาะ ได้หยังมา เออ ดีอยู่เฮ้ย บัดเมือก็ได้ขี่รถเมือ
ได้เด้ เฮ็ดหน้าแม่เด้
ไปนั่นนะคืออยู่เหิงแท้
ไปก่อนว่าอีเจ้อยู่บ่
ไปคือหมากแท้บ่หลอก
ไปก่อนว่าอีเจ้ติ
ลงมา ไปก่อนอยู่
โอ้
ต้องเห็นอยู่ ต้องย่างขาดทุน
มันมีแต่น้ำเขียวบ่เฮ้ย
น้ำบ่มี
มันก็เอามาผสมกับเบียร์มันก็บ่เป็นตากินแล้ว
ผสมกับแก๊กฮวย ผสมกับแก๊กฮวยมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ ใช่ว่าบ่อยาก
มันบ่มีน้ำเขียว มันบ่มี
เก็บกินเถอะ
มันบ่มีน้ำเป๊ป น้ำบ่มีสไปร์บ่
โค้กก็บ่มีบ่
โค้กก็บ่มี
เอามา เดี๋ยวสิไปซื้อ
เอา
ผสมน่ะต้องโค้กเนาะ
แม่
น้ำเขียวได้ เป๊ปซี่
เอาไว้ได้นี่นะ เอาเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมีน้ำหยังแด่ซะ
ตามรู้แล้ว เตียงบ่กินนะปลาแดกยังนะแม่
คือ
เอามาเบิ่งดู
ปลาแดกปรุงของเจ๊เกาเหลา
แล้วปรุงเองบ่
5,000 กีบ
มีแต่เห็ดอัน มีแต่ตีน
มึงสิกินติเฮ้ย
นี่แหละพี่น้อง คือ
กินก็บ่มีได้กินนะ ต้องเป็นบ่แพง
มันบ่มีเนี่ย บ่มีผู้กินนะ
บ่
ไก่นี่บ่กิน
บ่มีผู้กินบ่ต้อง
บ่กิน กินเบิดเลย
เนี่ย หมูนะตู้เย็น
ก็ปิดอยู่นะ ปลาแดกเนี่ย เผ็ดๆ เด้อ
เออ เพิ่นเฮ็ดอันขวดใหญ่กว่าเก่าเนาะ
เออ เฮ็ดขวดใหญ่กว่าเก่า
อันนี้นะ
แม่ 7,000 ผู้ใดนี่นะ
เออ
โอ้ย 7,000 บ่ 6,000
เฮ็ดหมูคือกัน
เอาไปใส่กระตามัน แม่มันเอาไปห้อยขวด
มึงเอาคืนมาโลดตัวน่ะ มึงเอานำแม่มึงนี่ไว้ไว้ เอาคืนมาให้กู
ฉลาดเด้อ ฉลาด ฉลาด ได้เรื่องเฮ้ย ได้เรื่อง แจ๋ว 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 แจ๋ว
ดำใส่น้ำโค้ก
บ่ต้องเอา
บ่มี มันบ่
โอ้ แต่ยังบ่มีน้ำโค้กคือหาอีกทีนะ
โอ้ย ซื้อยังน้ำเจ๊เกาเหลา
อ้าว ห้องสาขาเขาเจ้าทางนั้น
เกาเหลา น้ำยังบ่มี
เดี๋ยวนี้
อันน่ะปิดห้าง
ปิดห้างจะเยอะเด้อเจ้เอ้ย ขายแต่ปลาแดกนะ ปิดโลดห้างนะ
เพิ่นบ่มีเวลาไปเมือ
ปลาแดกแล้วลงมาขายอยู่โฮมคามพี่
เจ้าบีบให้มันเป๊ะๆ มันจังเจาะจวดเข้าไปโลด
บอกมาชูลงมาอีกที
เจ๊จ่อยไป
ต
ำบักหุ่งพี่น้อง หยัง ที่เหลียวเห็นนี่ก็ผู้เป็นตาอยากก็มีแต่น้ำแดงนั่นแหละ
กินน้ำแดงบ่
น้ำเขียวก็ได้ คันองุ่นบ่มักมันส้ม
น้ำเป็นตากินผัดบ่
น้ำแดงบ่
น้ำแดงน้ำเขียวได้หมด
กินน้ำแดงเนาะ
ว่าสิถ่ากินน้ำ
แล้วแต่ น้ำแดงป้าสิเอาเมือบ่จัก
อันนี้แม่นปิ้ง 10,000 นะ
เอาน้ำเขียวนะ น้ำเขียวนะ
เอ้ย ปิ้งไก่เจ๊ก็เล่านะ
เอาน้ำเขียวโลด เอาน้ำเขียว
อันซี้นแขนมันก็เอาไปแล้ว
10,000 บ่ป้านี่
อันซี้นขามันก็เอาไปครึ่งหนึ่งแล้ว อู้ย อีเจ๊เอ้ย อีเจ๊ มาเอาเด้อไก่เอ้ย คือไปปิ้งเจ๊ เอ้ย มีขายให้อยู่ไก่นะ
อย่าเว้า อันนี้ก็เฮาบ่ได้ซื้อดอก
ได้กินพี่น้องมา พ้อกันอีกแล้วพี่น้องจ้า กับน้องเอิญ รอกินอย่างเดียว
ว้าย ลอกบ่เป็น บ่ได้กิน อันนี้ลอกบ่เป็น ลอกหมากหุ่งบ่เป็น
ยิ้มเอาแม่นั่น
เอาไปเชื่อง ให้เอาไปเชื่อง
ได้เอา
เฮ็ดแนวใด
เอามากิน
เฮ็ดแนวใดเอา
หมอก็บ่เอา
หมอก็บ่เอาอีก ป๊าด อันนี้คือได้ใหญ่กว่าหมู่แท้ นัวบ่เฮ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
ป้า บ่ไปได้นะพี่น้องเอ้ย อันจอกนะ กะจอกโค จอกโค